สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันกับการ Review Yi Camera ภาคสองนะครับ ภาคสอง ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เขามีหลายคนมากเลยบอกว่ากล้อง Yi Camera เนี่ยมันสามารถเจ๊งได้จากการอัพเฟิร์มแวร์ผิดนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่ลองเพราะว่าแกะกล่องจากวันก่อนก็ยังไม่ใช้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วไอตัวแอปเนี่ยนะครับ สามารถไปโหลดภาษาไทยนะครับจากทีมงานเนี่ยของ เอ็ม ไอ ยู ไอ ของ Thailand เนี่ยนะครับเขาก็แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเราก็เปิดเนี่ยนะครับ กล้องที่ว่านี้ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่าง YouTube นะครับ ก็ลองเข้าไปโหลดใน community ของเขาดูก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกล้องเรากดปุ่มนี้ อืมนะครับ แล้ว เลือกกล้อง ก่อนอื่นก็ต้องเปิด ต้องเปิดก่อนนะครับ ต้องเปิดก่อน กดค้างไว้ โอเค พอเราเปิดค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จริงๆแล้วจะอ่านเนี่ยพวกรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ Wi-Fi เพื่อเปิด ปั๊บ พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย เท่าที่ผมลองดูนะครับ Wi-Fi มันจะต่อได้ก็ต่อเมื่ออีตัวสีฟ้าเนี่ยมันเป็นไฟกระพริบ ซึ่งก็แล้วแต่ด้วยว่ามันจะกระพริบช้าหรือเร็ว แต่โดยทั่วไปผมก็รอค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้แต่รอ ทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีอัปเดตแบบอื่นๆ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยอัพสักตัวนะครับ แต่ว่าเขาว่ากันว่าเวลาที่ มันมีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกแล้วเนี่ย เมื่อเราเอามือถือเชื่อมต่อเข้ากับตัวกล้อง มันจะโหลดตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยเป็นไฟล์ .bin นะครับ เข้ามาในตัวมือถือทันที ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์ตัวนั้นเนี่ยมา rename ชื่อ แล้วก็เอา ไฟล์ใส่ micro เอส ดี card เสียบเข้ากล้องก็อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็นเรื่องของ อืม การใช้เลือกใช้การ์ดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะทำให้กล้อง brick ได้ brick ก็คือเปิดขึ้นมาเราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้อีกเลย ถามว่าจะอัพดีไหม ก็เท่าที่ลองอ่านดูก็เห็นบอกว่าอัพไปแล้วก็ดีขึ้น ถ่ายภาพชัดเจนขึ้น แสงสว่างดีขึ้น สรุปก็คือผมว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับใครๆมีอะไรใหม่ก็อยากอัพอะเนาะ อยากรู้อยากเห็นนะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งตอนนี้อ้าวดับทำไมวะ กดเปิดใหม่ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ลองดู นะครับ ทีนี้ อุปกรณ์จะค้นหาอีกครั้งเมื่อไฟ Wi-Fi กระพริบ ซึ่งมันก็ยังไม่กระพริบนะครับ ผมก็ลองกดดู เนี่ยมันก็จะหาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอ ต่อดีครับ ตึ๊ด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  พอไฟสีฟ้ากระพริบเรียบร้อยแล้ว เรากดค้นหากล้องมันก็จะขึ้นมาครับว่าตัวกล้องที่อยู่ด้านข้างเคียงเนี่ยจะมี กล้องตัวไหนบ้าง ซึ่งมันก็จะขึ้นตู้ด้วย Y D X J บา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  เรากดเข้าไป มันก็จะให้ใส่ค่าเริ่มต้นเป็น เนี่ยครับ มันก็จะบอกอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตกลง นะครับ พอกดตกลงเรียบร้อย มันก็จะเชื่อมต่อกับตัวกล้องแล้ว อืม แล้วสิ่งที่ทุกคน เสียวก็คือการที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยมันมีข่าวว่าอัพผิดแล้วกล้องจะใช้ไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ เพียงแต่อ่านมาหลายรอบ ซึ่งก็ลองมาลุ้นด้วยกันละกันว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่เขาเตือนกันมาก็คือก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยควรจะให้แบตเตอรี่เต็ม หรือไม่ก็เสียบชาร์จไปเลยนะครับ มีเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่เรากดตกลงไปเลย รุ่นใหม่สุดของตอนนี้จะเป็นชื่อรุ่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ มันไม่มีปุ่มอื่นให้เรากดละ เรากดไปเถอะ ปุ๊บ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของ Wi-Fi แล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ย เขาจะบอกว่าเวลาที่ตัวเนี้ยที่มันโหลดเนี่ย มันไม่ได้แปลว่ากล้องนี่อัปเกรดนะครับ แต่มันจะกลายเป็นว่ามันจะโหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ของตัวกล้องนะครับ Yi Camera เนี่ยเข้ามาในตัวมือถือของเรานะครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ตัวกล้องก็ไม่ได้ทำอะไรก็เปิด stand standby ไว้เฉยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็รอไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ กล้องจะได้ไม่พังนะครับ เอาละครับ แล้วก็เราก็โหลดกันมาใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าทำไงต่อเนาะ ผมเองก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ลองมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปุ๊บ มันก็น่าจะบอกว่าเนี่ยคุณดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรามีปุ่มเดียวให้กดอยู่แล้วนะ ก็กดปุ๊บ อืม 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 เสียงอะไรวะ ตอนที่ผมอ่านมาเขาบอกว่า อีเสียงนี้นี่ คุณอย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย จนกว่ากล้องมันจะ หายปี๊บเอง นะครับ ซึ่งอาจจะรอเวลาประมาณ หนึ่งนาที ระหว่างนี้ เราก็อาจจะไม่ต้องตกใจมากครับ เพราะว่า เออมันคงอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่มั้ง เขาบอกอย่าไปกดอะไรเลย เด็ดขาดนะครับ ลุ้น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  จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เสียวเว้ยเสียว แต่กล้องตัวนี้นี่ผมยังไม่ได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันใดๆเลยนะครับ เพราะว่ามาแรกเริ่มรู้สึกจะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุด ศูนย์ something อะครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่น ดับไปแล้วครับ ตอนนี้ ทีนี้เราก็ได้เวลาลุ้น เวลาลุ้นก็คือเปิดเครื่องใหม่นั่นเอง เปิดเครื่องใหม่กด ปึ๊บ อืม แล้วไงวะ มันคงจะให้เราต่อมั้ง กด อ้าว ยังไม่ได้เปิด Wi-Fi มั้ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ กดเปิด Wi-Fi เอ๊ะ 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 อ้าว ปึ๊บ อืม Wi-Fi กดเปิดไม่ติด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ เปิด Wi-Fi ไม่ได้ครับ ไหนลองปิดเครื่องเปิดใหม่สิ อืมเปิดใหม่ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ เปิด อ้าว สั่งงานครับ กล้องผมตายเรียบร้อยแล้วครับ เอ้ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย แล้วก็เราก็ใช้วิธีเปิด Wi-Fi นะครับวิธีเปิด Wi-Fi แบบผู้ดีจะไม่ใช่แบบตะกี้ที่กดรัวๆนะครับเพิ่งมารู้ทีหลังก็คือเราแค่กดหนึ่งที มันก็ติดแล้วนะครับเราก็ต่อธรรมดาได้เลย โย่ ก็หาตัวกล้องนะครับ อ้าว อ๋ออย่าลืมนะครับต้องรอให้กระพริบก่อนนะครับกระพริบก่อนปึ๊บ ก็น่าจะต่อได้เลย พอต่อเสร็จปุ๊บก็ลองเช็คเวอร์ชันดู ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อย นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก่อนอื่นวิธีเช็คก็กดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยดูว่าเฟิร์มแวร์ตรงนี้เป็นเวอร์ชันอะไรอย่างตรงนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด ก็เป็นตัวใหม่สุดนะครับก็คือจากสมมติฐานก็คือสามารถอัพเฟิร์มแวร์ข้ามรุ่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบอัพทีละรุ่นจากจุดศูนย์เจ็ดเป็น หนึ่งจุดศูนย์ จาก หนึ่งจุดศูนย์ เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะก็อัพทีเดียวไปเลยต่อแล้วมันคงฉลาดเองที่จะใช้ได้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะอ่านภาษาไทยรู้เรื่องแล้วเพราะว่าทีมงานเขาก็น่าจะเต็มที่ไปเลยเนาะที่จะแบบ แปลทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วอะก็เหลือแค่ศึกษาอย่างเดียวมันไม่น่าจะยากแล้วครับก็ทีนี้ การอัปเกรดจริงๆแล้วโดยขั้นตอน ที่ไม่มีปัญหามันก็น่าจะมีแค่นี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาหรือกล้อง brick เนี่ยอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือกดเปิดกล้องปุ๊บมันจะส่งเสียงปี๊บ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 ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่ยอมหยุดถามว่าเป็นอย่างนั้นต้องปาทิ้งเลยไหมมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าณตอนนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยพอลอง search ในเน็ตดูมันจะมีกระทู้ที่โหลดไฟล์มาแก้ไขแล้วนะครับก็คือ โหลดไฟล์มาแล้วก็อาจจะใส่ใน memory แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วมันก็จะแก้ไขให้กล้องเปิดติดเหมือนเดิมไม่ต้องปาทิ้งไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ามีคนเคยเจอก่อนพวกเรามาแล้วนะครับก็ถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใส่ไว้ใต้ description ใน YouTube อันนี้ละกันเผื่อใครจะเข้าไปศึกษาว่าเอ้ยจะแก้ brick ยังไงนะครับก็ตรงนี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็ สอบถามด้านล่างละกันผมไม่ใช่ทีมงานเสี่ยวหมี่ผมไม่ใช่แบบโอ้คนที่แบบเก่งมากแต่ว่าก็แค่ลองผ่านมาก่อนเท่านั้นเองแล้วก็เห็นว่าทุกคนยังงงๆอยู่ก็เลย ลองดูนะมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเลยแค่โหลดแอปมาแล้วก็ลองอัพเฟิร์มแวร์เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวว่ากันเนาะก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันครับขอบคุณครับ